สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอิญคนสวยของเราพอรู้ว่าฑิตาคลินิกของเรามีโปรโมชั่นเกี่ยวกับการปรับรูปหน้าโปรใหม่น้องก็รีบเข้ามาเลยนะคะ วันนี้น้องเอิญเลือกเป็นโปรไซส์ L ค่ะ ที่จะสามารถปรับรูปหน้าได้ทั้งริ้วรอย กราม ลิฟต์กรอบหน้า แล้วก็มี meso fat ด้วยนะคะ ซึ่งน้องเอิญเริ่มมีปัญหาว่าริ้วรอยเริ่มมากรามเริ่มแข็ง แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามีไขมันที่เหนียงที่แก้มค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ซึ่งโปรนี้ลูกค้าก็จะได้จุกๆไปเลยค่ะ โบท็อกริ้วรอย 5 จุด โบท็อกกราม และสามารถลิฟต์กรอบหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ meso fat จุกๆไป 20 ซีซีเลยค่ะ ส่วนน้องเอิญวันนี้มีในส่วนของฟิลเลอร์ที่เคยฝากไว้เป็นโปรโมชั่นที่แล้วนะคะ วันนี้น้องก็เลยให้คุณหมอปรับรูปหน้าด้วยการฉีดฟิลเลอร์คางเพิ่มไปด้วยค่ะ อยากจะบอกว่าโปรนี้จุกมากนะคะ 6,699 บาทไม่บวกเพิ่มค่ะ.